สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการแก้รหัสผ่านหน้าจอตัวมือถือ vivo ในเวอร์ชันใหม่ๆกันนะครับ ตัวนี้รุ่นที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี นะครับ จะเป็นเครื่องที่ขายในปีใหม่ๆ ณ วันที่เอามาอัดคลิปแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ออกขายได้ยังไม่ถึง สอง เดือนนะครับ เปิดตัวยังไม่ถึง สอง เดือนนะครับ เรานำมาทำคลิปวิดีโอแล้วนะครับผมลูกค้าจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับตัวนี้ สาเหตุที่ฝาหลังมันแตกตัวนี้มันแตกมาอยู่แล้วนะครับเขาส่งมาในสภาพที่มันแตกอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับการปลดล็อกนะครับตัวนี้ แต่เราให้ดูฝาหลังเพราะว่าเราอยากจะให้ดูรุ่นว่ารุ่นที่เรานำมาสาธิตในการปลดล็อกในวันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับผมเป็นเวอร์ชัน Android ใหม่นะครับตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบสามนะครับ Android สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ในอนาคตสามารถใช้แนวทางนี้ในการปลดล็อกได้นะครับตัวนี้จะเป็นขั้นตอนการปลดล็อกรหัสหน้าจอของ vivo ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมปีใหม่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราก็ยังคงใช้ขั้นตอนเดิมๆในการปลดนะครับก็คือการปิดเครื่องลงนะครับ ปลดแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับคลิปวิดีโอนี้สามารถทำตามเองที่บ้านได้เลยนะครับผมจะมีทั้งคลิปการปลดล็อกรหัสผ่านเสร็จนะครับแล้วก็จะติดล็อกสองชั้นอันนี้เราก็สอนนะครับสอนในคลิปแยกถัดไปนะครับคลิปนั้นผมได้ทำการถ่ายทำไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับผมรองรับทุกอ่ารองรับทุกกลุ่มท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับปลดแบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับทั้งคลิปนี้แล้วก็คลิปติดล็อกสองชั้นนะครับไม่ต้องใช้คอมทั้งสองนะครับตัวนี้โอเคครับกดปุ่มปิดเครื่องแช่ไว้นะครับถ้ารุ่นใหม่ๆนะครับพอกดปุ่มปิดเครื่องแช่ไว้มันก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับผมไม่ขึ้นอะไรนะให้เรากดปุ่มลดเสียงกับปุ่มปิดเครื่องนะครับแช่ไว้พร้อมกัน ปุ่มลดเสียงกับปุ่มปิดเครื่องนะครับ ขึ้นไหม อ่ะยังไม่ขึ้นนะครับถ้ายังไม่ขึ้นนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นลองกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องนะครับเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องกดแช่เข้าไปพร้อมกันนะครับแล้วมันจะขึ้นนะอ่ะลองมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพิ่มเสียงกับเปิดเครื่องนะครับนี่นะเพิ่มเสียงเพิ่มคือข้างบนนะครับกับเปิดเครื่องกดแช่แล้วมันจะขึ้นสถานะปิดเครื่องได้นะครับแล้วก็กดปิดไปเลยนะครับอย่างนี้ ทีนี้นะครับวิธีเข้าโหมดล้างเครื่องของตัว vivo เวอร์ชันใหม่ๆนะครับให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มเสียงแช่เข้าไปก่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ตามด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ พอโลโก้มันติดลงนะครับให้เราปล่อยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับมันจะเด้งมาที่หน้า vivo Fast Boot นะครับให้เรากดปุ่มลดเสียงหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้ตัวเมนูตัวสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเลื่อนลงไปคำว่า Recovery Mode นะครับพอมันเลื่อนอยู่ตัวตัวข้างล่าง Recovery Mode แล้วนะครับให้เราใช้ปุ่ม Power นะครับหรือปุ่มเปิดปิดเครื่องกดยืนยันเพื่อเป็นคำสั่งการเลือกนะครับกดเข้าไปเลย โอเคครับ พอเรากดตัวพอเรากดเข้ามานะครับตัวเครื่องก็จะ drop ไปหน้า Recovery Mode นะครับมันก็จะมีโหมดให้เราล้างรหัสผ่านหน้าจอหรือว่าทำการ clear data นะครับปุ่มนะครับที่เราจะใช้ล้างรหัสผ่านหน้าจอนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับคำว่า clear data ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลยมันจะมีคำว่า clear cache กับ clear data นะครับให้เราเลือกทั้งสองอย่างเลยนะอันแรกให้เราเลือกคำว่า clear data ก่อนนะครับกดโอเคครับ ตัวเครื่องก็จะมีการทำการล้างนะครับในส่วนของ Data ที่ในส่วนของ partition data นะครับจะมีการเก็บรหัสผ่านอยู่ในนั้นนะครับถ้าเราทำการล้างตรงนี้รหัสผ่านก็จะหายไปด้วยนะครับผม โอเคครับกด return นะครับแล้วก็ wipe cache ด้วยเลยนะครับให้ล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะไปในตัวเลยนะครับเครื่องจะได้ไม่ช้านะครับตัวนี้กด return ครับแล้วก็กดย้อนกลับหนึ่งครั้งกด restart ครับกดโอเคนะครับพอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จนะครับหลังจาก restart ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็จะมีการทำการ มีการทำการบูตนะครับบูตอยู่ที่โลโก้นะครับโลโก้นานประมาณ สามถึงห้า นาทีไม่เกินนี้นะครับพอมันบูตโลโก้จบนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนหน้าเลือกภาษานะครับ ตัวขั้นตอนหน้าเลือกภาษานะครับถ้าท่านไหนติดล็อกปัญหาติดล็อกสองชั้นต่อหรือว่าติดล็อก Gmail นะครับก็สามารถรับชมคลิปต่อจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมทำไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับละเอียดสามารถทำตามเองที่บ้านได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหานะครับนำเสนอขั้นตอนการปลดล็อกนะครับเกี่ยวกับการปลดล็อกมือถือการซ่อมมือถือเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับการแกะเครื่องหรือแม้กระทั่งการตั้งค่าต่างๆของโทรศัพท์นะครับผมก็จะ นำเสนอ ในหลายแง่หลายมุมนะครับทำให้มันครอบคลุมกับทุกท่านผู้ชมที่รับชมนะครับตัวนี้ อันนี้เราสามารถทำตามเองที่บ้านได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะถ้าเป็น vivo รุ่นใหม่ๆนะครับย้ำว่าต้องเป็นรุ่นใหม่ๆสักนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยเช่น Android เก้า Android แปด พวกนี้ยังคงต้องใช้โปรแกรมในการปลดล็อกอยู่นะครับแล้วคำถามย้อนกลับเลยนะครับว่าแล้วรุ่นนี้ วี ยี่สิบเก้า ห้าจี ตัวนี้นะครับแตกมาก็แตกมาเยอะอยู่นะครับเขาน่าจะทำตกรถมานะครับเดานะครับเดาอ่ะมาพอดีเลยนะครับ เราก็กดตั้งค่าเลือกภาษาไทยเลือกภูมิภาคไทยเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะถ้าใครติดล็อกต่อก็ไปชมคลิปต่อจากนี้นะติดล็อกสองชั้นหมายความว่าในระบบปฏิบัติการ Android ที่เป็น Android สิบสอง ขึ้นมานะครับการเปิดใช้งานเครื่องนะครับเขาจะมีการ verify password หรือ verify PIN ก็คือการยืนยันตัวตนว่าเราใช่เจ้าของเครื่องจริงไหมนะครับเขาก็จะมีการเรียกถามรหัสสองชั้นอีกหนึ่งรอบแต่จริงๆอะรหัสเราได้ล้างไปไปตั้งแต่ตอนที่เราทำการเคลียร์ data แล้วนะครับแต่นี้ ถ้ามันถามก็ มันก็จะมีให้เราทำการใช้บัญชี Google ในการล็อกอินแทนนะครับตัวนั้นก็สามารถรับชมคลิปต่อจากคลิปผมได้เลยนะถ้าใครติดนะถ้าใครติดล็อกถ้าใครไม่ติดก็ก็ข้ามไปเลยนะครับก็ทำแบบผมตั้งค่าเข้าใช้งานเครื่องปกติได้เลยนะมันก็จะสามารถเข้าใช้งานเครื่องได้นะครับตัวนี้คำถามย้อนกลับเลยนะครับว่าทำไมไม่ไปใช้โปรแกรมปลดล็อกนะครับเนื่องด้วยรุ่นนี้ถามว่ามันใช้โปรแกรมได้ไหมณวันนี้นะครับโปรแกรมธรรมดาทั่วไปที่เราใช้ปลดล็อกกันยังไม่รองรับ ซี พี ยู เบอร์ Snap หกเก้าห้าครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น หกเก้าห้า นะ หกเก้าห้า ซึ่งนะครับไฟล์บูตหรือว่าไฟล์ host ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกนะสำหรับโปรแกรมทั่วไปแต่ว่ามันก็จะมีโปรแกรมที่อัจฉริยะสามารถแฟลช vivo ได้แฟลช vivo รุ่นนี้ได้แต่ซึ่งจะมีต้นทุนและค่าใช้จ่ายตัวนั้นเราจะไม่ได้นำเสนอขึ้นไปให้รับชมนะครับผม เราจะไม่ใช้สำหรับแฟลชแก้เครื่องค้างสำหรับ ซี พี ยู เบอร์แบบเบอร์ที่มันไม่มีไฟล์ไฟล์ host นะครับอย่างนั้นเราถึงจะไปใช้เซิร์ฟเวอร์ในการแฟลชนะครับมันมีลูกเล่นเยอะนะครับในการปลดล็อกผมก็จะนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบางตัวอาจจะต้องใช้โปรแกรมปลดบางตัวก็ไม่ต้องใช้โปรแกรมอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผมก็จะนำเสนอทุกรูปแบบนะครับในช่องขึ้นไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบครับผมขอบคุณครับ